Fail.
Damn.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เอาละค่ะ ในที่สุดนะคะ ปอก็ได้มาเล่น mod นี้นะคะ มันคือ mod สีรุ้งค่ะทุกคน ซึ่งไม่คิดว่าปอจะหา mod นี้เจอนะคะ มันคือ mod ที่แบบว่าโรงเรียนเนี่ยจะเป็นสีรุ้งนะคะ ทุกคนแบบโอ้โหบอกเลยว่าว้าวแน่นอนนะคะ แล้วก็หน้าตาของตัวเราเนี่ยโคตรน่ารักเลยนะคะ ไปค่ะทุกคนลุยค่ะ มาค่ะทุกคนไปดูกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะอุ้ยสีรุ้งด้วยอ่ะ ว้าว ดูนี่สิ เฮ้ย สีห้องโคตรน่ารักเลยนะคะทุกคน ดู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  คือเป็นสีชมพูออกนมนมนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีขาวนะคะ แล้วก็นี่คือหน้าตาของยันจังค่ะ ไหนขอดูกกนหน่อยสิ โอ้โห เหมือนเดิมเลยนะคะ ไปค่ะ ไปดูที่โรงเรียนกันดีกว่า โอ้โห ทุกคนดูนี่สิคะ ตัวละครโคตรน่ารักเลยค่ะ แล้วก็ดูที่ถุงเท้าสิ น่ารักไปไหนก่อนคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คือใบหน้าของเราเนี่ยเขาก็มีการนะคะ เปลี่ยนเค้าโครงด้วยค่ะ ทำให้หน้าตาของยันจังเนี่ยมันเปลี่ยนไปเลยนะคะ คือแบบดูเป็นสาวสวยมากๆเลยนะคะ ทุกคน เอาล่ะ อุ้ยดูสิทุกคน ท่าวิ่งโคตรน่ารักเลยอะตอกแตกตอกแตกตอกแตก โอ้โห จะน่ารักไปไหนก่อนคะ แล้วก็นี่เลยค่ะทุกคน โรงเรียนสีรุ้งของเรานะคะ เป็นยังไง โอ้โห บอกเลยว่าสว่างตามากๆเลยนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ กำแพงโรงเรียนของเรานะคะ ก็เป็นสีรุ้งเหมือนกันนะจ๊ะ ว้าว อุ๊ย คุณครูคะ หนูเนี่ยจะบอกว่าชุดนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เข้ากับคุณครูสักเท่าไหร่หรอกนะคะ แล้วก็ทุกคนดูนี่สิคะ ดอกไม้เนี่ยยังเป็นสีนี้เลยนะคะ สวยไหมสวยเนาะทุกคนดูสิอุ้ยอลังการไปไหนก่อนคะเนี่ย คือปอเนี่ยชอบท่าวิ่งของตัวเรามากๆเลยนะคะ เอ้ยสวัสดีค่ะรุ่นพี่คะ คืออุ๊ยหนูเออเอาเอาโอ้โอ้โอ้ขอขอขอโทษค่ะรุ่นพี่คะ แต่ว่าจะว่าไปแล้วนะคะ คือตัวเราเนี่ยก็หน้าตาสวยขึ้นแล้วนะคะ เมื่อไหร่รุ่นพี่เนี่ยจะเหลียวแลฉันล่ะคะทำไมกัน นี่คือฉันเนี่ยจะต้องเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาเนี่ยไปถึงเมื่อไหร่คะรุ่นพี่เนี่ยถึงจะหันมาเหลียวแลเรานะคะ ทุกคนแบบอื้อหือคือแบบเป็นผู้ชายที่แบบว่าใจร้ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ แล้วก็อันนี้คือเป็นห้องครัวนะคะ ทุกคนค่ะก็จะเป็นโทนสีนี้เลยนะจ๊ะ ว้าวคือเป็นโทนสีที่แบบว่าโคตรน่ารักเลยนะ เดี๋ยวปอจะมาขอเขาเนี่ยอยู่ในชมรมแล้วกันนะคะ อ้าวมันขออยู่ในชมรมไม่ได้แล้วเหรอ โอ้โห เสียดายจังเลยนะคะงั้นนี่เลยทุกคนแล้วก็นี่เลยค่ะเราเจอมีดค่ะคือเป็นมีดที่มีสีสันนะคะโคตรน่ารักเลยค่ะเห็นไหมดูสิมีดสีชมพูนะคะชมพูออกนมนมหน่อยนะคะทุกคนโคตรน่ารักอะชอบชอบนะคะห้องนี้คือไม่มีอะไรนะคะแล้วก็มาดูที่ห้องนี้กันค่ะฮะอะไรอะทำไมถึงมีรูปเดอะซิมนะคะมาแปะอยู่ตรงผนังด้วยล่ะคะทุกคนอย่าบอกนะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยอาจจะมาจากเดอะซิมสี่ก็ได้นะคะเห็นไหมทุกคนดูสิมันคือรูปของเดอะซิมเลยนะคะทุกคนแล้วก็นี่เลยค่ะมีดค่ะโคตรน่ารักเลย จริงจริงจริง ว้าวคือแบบโทนสีโคตรสวยเลยอะสวยมากดูสิทุกคนเห็นไหม เออไปค่ะปอขอแวะมาที่ห้องน้ำเหมือนเดิมเลยแล้วกันนะคะฟรึมมาเปลี่ยนเสื้อผ้ากันค่ะทุกคนอุ้ยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูนี่สิคือ ชุดน่ารักไปไหนก่อนคะโว้ยโคตรน่ารักคือแบบเป็นมอดที่ต้องเล่นน่ะคือห้ามพลาดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะอุ้ยไหนไหนไหนขอดูชุดว่ายน้ำหน่อยสิชเวฟขอให้สวยด้วยเถอะโอ้โห ก็คือ น่ารักไม่แพ้กันเลยนะคะดูสิหุ่นดีมากๆเลยค่ะเป็นสีชมพูหมดเลยด้วยนะคะอุ้ยปอชอบจังเลยทุกคนดูสิน่ารักมากโอ้ยหลงรักมอดนี้อีกแล้วค่ะเอาล่ะไหนปอขอเดินสำรวจหน่อยแล้วกันนะคะอันนี้คือเป็นในส่วนของสระว่ายน้ำนะคะโอ้ โอ้โหพอเราเข้ามาเนี่ยสิ่งที่สัมผัสได้คือโคตรแสบตาเลยค่ะเพราะว่าพื้นเนี่ยเป็นสีขาวหมดเลยนะคะก็เลยทำให้มันดูแสบตาเราด้วยนะคะโอ้ my god สุดยอดปะปะปะแล้วก็พอเราเนี่ยมาตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็จะไปกันที่ชั้นสามกันเหมือนเดิมเลยค่ะเพื่อนๆค่ะไปเร็วไปเร็ว ไปดูกันดีกว่าว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่านะ อาจจะมีก็ได้นะคะ โอเคปึ๊บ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 แล้วก็มาที่โซนนี้เลยนะคะคือต้องบอกว่าอาคารของโรงเรียนเนี่ยเป็นสีรุ้งหมดเลยค่ะสวยมากๆเลยค่ะเห็นไหมมันทำให้มอดเนี่ยดูมีอะไรมากขึ้นมากๆเลยนะคะอันนี้คือก็กำลังหาห้องผอ.อยู่นะจ๊ะอ้อนี่ไงเจอแล้วจ้าชเวฟไว้ สวัสดีค่ะผอ.นี่คือเป็นอุ้ยดาบซามูไรของเราค่ะก็คือจะเป็นสีขาวแล้วก็สีชมพูนะคะคือแบบตรงคอนเซปต์ของ mod นี้เลยค่ะทุกคนอ่ะอันดับต่อไปคือขึ้นไปที่บนดาดฟ้ากันดีกว่าค่ะว้าวขึ้นมาแล้วค่ะเพื่อนๆ ดูนี่สิคะเอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมฉันถึงไม่เคยเห็นสองคนนี้เลยล่ะคะเพื่อนอุ้ย โคตรน่ารักเลยอะเดี๋ยวนี่คือต้องบอกว่าเขาเนี่ยเป็นตัวละครที่มาใหม่นะคะทุกคนแล้วก็โคตรแบบ โอ้โหคือแบบคนสร้างเนี่ยแต่งได้ค่อนข้างแบ๊วแล้วก็แบบสวยโคตรๆเลยนะคะสวัสดีค่ะเธอนี่เธอเป็นเอิ่มนักเรียนที่มาใหม่หรอใช่แล้วค่ะฉันน่ะคือนักเรียนที่มาใหม่เมื่อเช้านี้เลยนะคะแล้วแล้วเธอล่ะเพื่อนเออผมก็มาใหม่เหมือนกันนะครับจริงหรออุ๊ยจะว่าไปแล้วนะคะก็หน้าตาเนี่ยไม่ได้แย่เท่าไหร่เลยนะคะเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ว้าวอุ๊ยแต่ปอแอบชอบคนนี้อ่ะดูดิโคตรน่ารักเลยอ่ะดูเขาทำท่าสิคะคือแบบจะแบลไปไหนก่อนเอาดีๆอุ๊ยแบลมากเลยอ่ะ เฮ้ยบอกเลยว่าฉันเนี่ย ชอบคนสวยเลยอ่ะปอว่านะคะปอก็พอจะมีแผนอยู่นะคะที่ปอเนี่ยจะมากำจัดคนสวยนะคะทุกคนเราเนี่ยจะไม่ยอมให้ใครนะคะมาสวยเกินหน้าเกินตาเราแน่นอนนะคะ <laughs> เว้ยเอาดี นี่คือเราเนี่ยทำ quest ได้ด้วยนะคะทุกคน เฮ้ยโคตรเจ๋งเลยอะเอาล่ะเอาล่ะ สุดสวยของดิฉัน งานนี้เนี่ยเธอไม่รอดแน่นอน <laughs> มันนี่สิเดี๋ยวฉันเนี่ยจะมารับน้องใหม่สักหน่อยนะจ๊ะ โอ้ยขอบคุณนะคะรุ่นพี่ไม่เป็นไรหรอกค่ะเอออุ๊ย ตามมาด้วยอ่ะอุ้ยอุ้ยในที่สุดนะคะคือเขาก็ตามเรามาด้วยนะคะเป็นไงน่ารักปะหน้าตาคือแบบโคตรน่ารักอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เธอจะมาสวยกว่าฉันไม่ได้นะคะมานี่ตามมาเดี๋ยวนี้เลยตามมาตามมาอย่าให้คลาดสายตาล่ะนี่เลยค่ะมันคือห้องอัดเสียงนะคะที่รักคะเข้ามาเลยค่ะพอดีว่าฉันเนี่ยมีงานเนี่ยจะคุยกับเธอนะคะที่รักเอ้ยไม่ต้องตกใจไปนะคะเธอที่ฉันเนี่ยกำลังถือมีดอยู่เนี่ยมันคือเอ่มอะไรนะไมโครโฟนนะคะ <laughs> อะไรก่อนเออมาเน่เออเรียบร้อย <laughs> โอ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือเป็นรอยเลือดนะคะก็จะเป็นแบบว่ารูปกุหลาบด้วยนะคะทุกคนเจ๋งปะโคตรเจ๋งเลยอะ่ะเออมานี่สุดสวยของฉัน อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าค่าหมกห้องอัดเสียงนะคะทุกคน เฮ้ยเอาล่ะโอเคค่ะเราต้องออกจากที่นี่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนมาเห็นนะคะแต่ว่าโอ้โหเดี๋ยวนะทุกคนดูดิคือแบบรอยเลือดเต็มพื้นเลยอะทำไงดีเฮ้ยให้ตายเถอะโอ้ยแบบนี้เนี่ยต้องมีคนจับได้แน่นอนเลยอะไม่นะไม่นะเออให้ตายเถอะเฮ้ยแต่จะว่าไปแล้วเนี่ยไหนนะโอ้โหห้องนี้คือแบบคนอยู่เต็มเลยนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวนะอุ๊ยมีคนโทรแจ้งความแล้วค่ะทำไมเขาถึงได้แจ้งความเร็วขนาดนี้ก็ไม่รู้นะคะอ้าวเฮ้ยอุ้ยคนนี้คือแบบสวยมากค่ะงั้นมานี่สิเออห้ามสวยค่ะไม่ได้ค่ะคือเราเนี่ยจะมาฆ่าคนที่แบบว่าหน้าตาสวยกว่าเรานะคะ <laughs> ไปจ้าอาบน้ำดีกว่าโอ้ยคือแบบผมโคตรน่ารักเลยอะมัดกงมัดแกะเนาะอาบน้ำค่ะอาบน้ำฮ่ายสดชื่นจังเลยนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วเราก็จะมาหัวเราะกันนะคะฮ่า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 อุ๊ยอันนี้คือเป็นท่าหัวเราะของตัวเราค่ะทุกคนน่ารักปะเออแล้วก็จะมาใส่เสื้อผ้ากันค่ะฟึ่มนี่เลยใส่เสื้อผ้าเสร็จแล้วนะคะฮ่าฮ่าฮ่าวิทุกคนทำไมรอยเลือดเต็มพื้นเลยอ่ะเดี๋ยวจะบ้าเหรอเดี๋ยวปอเนี่ยต้องรีบนะคะเอาเสื้อนะคะไปทิ้งแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆในโรงเรียนนะคะต่างตกใจค่ะที่ว่าเจอรอยเลือดนะคะทุกคนเอ้ยไม่มีทางแกห้ามจับฉันเพราะว่าฉันเนี่ยไม่ผิดเข้าใจไหมแล้วก็ต้องทิ้งมีดด้วยนะคะทั้งสองอันเลยค่ะทุกคนทิ้งฟรึมแล้วก็กดเผาเลยค่ะวู้ฮู้ยแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะโอ้ยแบบว่าชิวๆเลยอะสบายสบายอุ้ยตายแล้วมีคนตายเหรอคะเนี่ยอุ้ยช่างน่ากลัวจริงๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> ก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ mod ในวันนี้นะคะทุกคนบอกเลยว่าเป็น mod ที่โคตรน่ารักเลยนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบคลิปนี้กันนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน